วันนี้เราก็พามาชมนะครับ ชุดที่เราติดตั้งกับลูกค้าท่านนี้นะครับ ลูกค้าติดกับเราไปแล้วทั้งหมดสามชุดนะครับ ก็จะเป็นชุดสูบน้ำสองชุดนะครับ แล้วก็ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์อีกหนึ่งชุดนะครับ เราพามาชมชุดแรกเลยนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นชุดสูบน้ำนะครับ เป็น submerse นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ขนาดหกร้อยวัตต์นะครับ น้ำออกก็หนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะดึงขึ้นแท้งนะครับ ก็ดึงขึ้นแท้งไหวชิวๆเลยครับ ขนาดหกร้อยวัตต์ ก็จะใช้แผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ทั้งหมดสองแผงนะครับ ก็เช่นเคยเรามีตู้ป้องกันให้นะครับ เป็นตู้เหล็กนะครับ ก็จะประกอบชุดป้องกันก็คือเบรกเกอร์ surge กันไฟผ่าภายในตู้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ นะครับ เราก็เดินท่อให้สวยงามอย่างเช่นเคยนะครับ ไม่มีการลอยสายนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานอยู่นะครับหน้าปั๊มขึ้นแท้งอยู่นะครับ เราก็จะมีเบรกเกอร์ มี surge กันฟ้าผ่าแล้วเราก็ลงแท่งกาวให้เช่นเคยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ใช้เหล็ก หน้าสามเลยนะครับสองแผ่น ก็รองรับน้ำหนักสองแผ่นนะครับ เป็นแผ่นสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสองแผ่น เป็นแผ่นสองหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานได้ทั้งวันนะครับ ลูกค้าก็จุดนี้ก็ใช้สำหรับพืชผักสวนครัวนะครับ ก็ดึงแท้งขึ้นน้ำแล้วก็ปล่อยจากแท้งลงสปริงเกอร์ ก็ ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับปลูกผักตรงนี้ ก็ยอดเยี่ยมครับ ลูกค้าพึงพอใจ ระหว่างทางนะครับ เราจะพาไปชมชุดที่สองนะครับ นี้ก็จะเป็นสวนของลูกค้า ข้างในก็จะค่อนข้างร่มรื่นนะครับ บรรยากาศดี เป็นสวนปาล์ม นะครับ ก็จะมีน้องควาย ยืนต้อนรับ มองเราด้วยหน้าตาที่เป็นมิตรนะครับ โอ้มีน้องควายเผือกด้วย น้องควายฟังวิทยุนะครับ ควายที่อารมณ์ดี ระหว่างทางร่มรื่น ครับเราก็พามาชมชุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นชุดสูบน้ำเช่นเคยเหมือนกันนะครับ ชุดนี้จะเป็นขนาดหนึ่งแรงนะครับ ก็เราใช้แผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์จำนวนสามแผงนะครับ เป็นปั๊ม submerse นะครับ ท่อออกหน้าสองนะครับ ท่อออกก็เต็มๆเลย ชุดนี้ลูกค้าใช้ในการทำการเกษตรก็คือทำนานะครับ ชุดนี้ ชุดแรกที่เราเห็นไปเมื่อกี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ชุดนี้ลูกค้าก็ทำนาก็น้ำออกเต็มท่ออย่างนี้เลยครับ ชุดนี้ก็ลูกค้าติดตั้งมาสักพักแล้วครับ ประมาณสองปีได้แล้วครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็เช่นเคยเรามีเดินท่อฝังกาวให้ตู้ประกอบเป็นตู้เหล็กเหมือนเดิมนะครับ ก็ป้องกันน้ำแล้วก็มีชุดเบรกเกอร์ ชุด surge ป้องกันนะครับ เช่นเคยนะครับ คุณภาพเหมือนเดิมนะครับ ชุดเสาก็จะเป็นเสาปูนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลยครับ อยากได้เสาปูนเสาเหล็กนะครับ ชุดนี้ลูกค้าก็อยากได้เป็นเสาปูนนะครับ เราก็จัดเสาปูนให้อย่างนี้นะครับ โครงสร้างเหล็กก็แข็งแรงเช่นเคยเหมือนเดิมยอดเยี่ยมครับ ครับ เรามากันถึงชุดที่สาม นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ขนาด สองคูณสี่เมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มีพัดลมระบายอากาศนะครับ ก็สามารถตากผลิตภัณฑ์ได้หมดเลยครับ เราอยากอบแห้งอะไร ตอนนี้ลูกค้าก็ใช้ตากกล้วยกับตากปลาแห้งอยู่นะครับ เราพามาชมกันข้างในครับ นะครับ ข้างในลูกค้าก็จะตากเอ่อกล้วยนะครับ แล้วก็มีปลาแห้งนะครับ อยู่ในตู้นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาประมาณสองปีแล้วเหมือนกันนะครับ นะครับ ตู้อบนี้ก็จะเป็นตู้อบที่ให้ความร้อนสูงกว่าเราตากแดดโดยตรงนะครับ แล้วก็เราก็สามารถป้องกันแมลงได้ แล้วก็ป้องกันเรื่องฝนฟ้าได้นะครับ เราไม่ต้องกังวลเวลาฝนตก ไม่ต้องกังวลรีบมาเก็บนะครับ เราก็สามารถปล่อยทิ้งได้เลย แล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลยครับ ก็ใครสนใจ เหมือนเดิมครับ หจก.สุริยะเอ็นเนอร์จี้ยอดเยี่ยมรับจบทุกพลังงานครับ